สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่วงคลิปสั้นเบิร์ดเดย์ซึ่งในวันนี้วันที่ 22 สิงหาคมก็คือวันเกิดของวันเดอร์ เดคเคนนะครับผมกัปตันกลุ่มโจรสลัดไฟอิงเดคเคนนั้นได้มีบทบาทอยู่ในช่วงที่กลุ่มหมวกฟางนั้นลงไปยังเกาะมนุษย์เงือกซึ่งเดคเคนนะครับก็เป็นทายาทลำดับที่ 8 ของตำนานโจรสลัดผู้ชั่วร้าย ชื่อดังที่ถูกพูดถึงในเกาะเงือก ซึ่งเดคเคนนะครับเป็นมนุษย์เงือกฉลามหูทู่สายพันธุ์ญี่ปุ่น 2 มือแต่มี 4 ขา เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์เงือกก็ต้องโดดเด่นอยู่แล้วเรื่องพละกำลังที่มีมากกว่ามนุษย์ธรรมดาหลายเท่า แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นมนุษย์เงือก แต่เด็กเคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะว่ายน้ำได้ เพราะว่าเด็กเคนนั้นกินผลปีศาจเข้าไป นั่นก็คือผลมาโตะมาโตะผลปีศาจสายพารามิเซีย ที่มีความสามารถในการล็อกเป้า และไล่ตามไปจนถึงเป้าหมาย ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลมากๆก็ตาม อย่างเช่นตอนที่เด็กเคนนะครับได้สัมผัสขวานแล้วก็ส่งมันไปหาชิราโฮชิ จนราชาเนปจูนเนี่ยครับต้องสร้างประตูที่มีการปิดกั้นอย่างแน่นหนาให้กับชิราโฮชิ ส่วนข้อจำกัดเรื่องพลังนี้ก็คือถ้าเด็กเคนนั้นตายหรือหมดสติการล็อกเป้านั้นมันก็จะหยุดลงในทันที ส่วนเรื่องอาวุธนะครับเด็กเคนเนี่ยก็มักจะใช้ขวานในการต่อสู้รวมกับพลังของผลปีศาจที่เขามี แต่เด็กเคนเนี่ยก็มีอาวุธอยู่หลายประเภท ไม่ได้ใช้เพียงแค่ขวานอย่างเดียว ซึ่งในอดีตนะครับเด็กเคนเนี่ยเคยเป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดไฟอิงที่มีลูกน้องอยู่หลายคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอสูรทะเล รวมไปถึงวาดาซึมิแล้วก็ปาอังโกโลด้วย ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะคอยดักปล้นพวกที่คุมเรือแล้วลงมาที่เกาะมนุษย์เงือกเพื่อที่จะขโมยสมบัติ และมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับอารองเนี่ยก็เคยชวนเด็กเคนนั้นมาอยู่กลุ่มเดียวกันกับเขาด้วย แต่เด็กเคนนั้นปฏิเสธเพราะไม่อยากที่จะอยู่ใต้คำสั่งของใคร จากนั้นเมื่อ 20 ปีก่อนในช่วงเหตุการณ์โกลาหลที่ชาวมังกรฟ้ามายอสการ์ดนะครับลงมายังเกาะเงือก แล้วถูกพวกมนุษย์เงือกนั้นเล่นงาน ซึ่งตอนนั้นโอโตฮิเมะก็เข้าไปปกป้องมายอสการ์ดไว้ แต่มายอสการ์ดนั้นก็จับตัวเธอเป็นตัวประกัน ซึ่งเมื่อชิราโฮชิเห็นอย่างนั้น เธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก ก็เลยเผลอเรียกเจ้าทะเลมา ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเด็กเคนนะครับก็อยู่ด้วย เขาก็เลยนึกถึงตำนานเจ้าหญิงเงือกที่สามารถควบคุมเจ้าทะเลได้ เพราะเวนเดอร์เดคเคนรุ่นที่ 1 ก็มาอยู่ที่เกาะเงือกเพราะเรื่องนี้แหละ ซึ่งแผนการของเด็กเคนก็คือต้องการเป็นสามีของชิราโฮชิให้ได้ แต่ว่าในตอนนั้นนะครับชิราโฮชินี่ยังเด็กมากๆ เด็กเคนนี่ก็เลยคิดที่จะใช้กล่องทามาเตะบาโกะเพื่อที่จะเพิ่มอายุขัยให้กับชิราโฮชิเพราะมีตำนานว่ากล่องทามาเตะบาโกะนี่ถ้าเปิดกล่องนั้นมันจะเพิ่มอายุขัยให้กับคนที่เปิดออก สงสัยมันจะเพิ่มอายุขัยจนตายเลยแหละเพราะว่ากล่องนั้นมันเป็นระเบิดนั่นเอง แต่ในตอนนั้นนะครับทามาเตะบาโกะนี่ได้ถูกเก็บไว้ที่วังริวงู ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าไปในวัง นอกจากแต่งงานกับชิราโฮชิ สรุปก็คือสิ่งที่เด็กเคนต้องการก็คือแต่งงานกับชิราโฮชิ แต่ตอนนั้นชิราโฮชินะครับยังเด็กก็เลยต้องเอากล่องสมบัติที่มีตำนานเรื่องการเพิ่มอายุขัย ที่ถูกเก็บไว้ในวัง แต่ก็ดันเข้าวังไม่ได้ ถ้าจะเข้าวังได้ก็ต้องแต่งงานกับชิราโฮชิ คือมันฟังดูแล้วมันจะขัดๆหน่อย เป้าหมายแรกก็คือแต่งงาน การจะทำให้บรรลุเป้าหมายก็คือต้องแต่งงาน คือมันอีหยังวะ ซึ่งเป้าหมายอีกอย่างของเดคเคนนะครับหลังจากแต่งงานกับชิราโฮชิก็คือการฮุบสมบัติของราชาเนปจูน เมื่อมีความต้องการที่จะแต่งงานเดคเคนเนี่ยก็เลยเริ่มเขียนคำเชิญแต่งงานไปให้ชิราโฮชิ แต่มันดันเขียนใส่ขวานแล้วก็ใช้พลังผลปีศาจนะครับส่งไปหาชิราโฮชิ ซึ่งมันทำแบบนี้จนราชาเนปจูนเนี่ยต้องสร้างประตูที่ปิดกั้นอย่างแน่นหนาให้กับชิราโฮชิ แล้วมันก็ทำแบบนั้นมาเป็นเวลา 10 ปี ก็เลยทำให้ชิราโฮชินะครับไม่กล้าที่จะออกจากห้องจนพวกลูฟี่มานี่แหละ ก็เลยทำให้ชิราโฮชินั้นได้ออกมาเห็นโลกภายนอก พอลูฟี่นะครับช่วยหยุดขวานไว้ให้ ส่วนเรื่องวีรกรรมของเด็กเคนในช่วงที่พวกลูฟี่มาที่เกาะเงือก นอกจากการก่อเรื่องความวุ่นวายให้กับชิราโฮชินะครับก็จะเป็นการที่เด็กเคนนั้นเคลื่อนเรือยักษ์โนอาเพื่อหวังที่จะให้มันทับเกาะเงือก แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าเจ้าทะเลนั้นมาหยุดเอาไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับลูฟี่เนี่ยก็ทำลายเรือโนอาไปแล้วกว่าครึ่ง และสุดท้ายเด็กเคนเนี่ยก็ถูกจับขังคุกพร้อมกับพวกโฮดี้ครับผมก็มีเพียงประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลของเด็กเคนถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ